อ้าวสวัสดีกันสุผู้สุคนครับมื้อนี้วันอาทิตย์นะครับ
เตรียมก็ตีหนู
วันหยุดครับวันหยุดแล้วก็ฝนมานำ
แซ่บแซ่บ
ที่บ้านมีไอ้น้ำกะเพราไหมนี่
มีน้ำมาแล้วพี่ๆน้องๆก็มาหาปลาครับ
ไม่มีนะครับ
หาปลากับใส่โตงนะครับใส่โตงถือโตง
ตะเภา
นิดเดียวไอ้ผมทอด
นี่ อันนี้ก็แบบ
เดี๋ยวตะเภากัน
ได้ปลาขึ้นมาจากโตงก็มาทอดเลยครับ โอ้นะครับโตง
ปลาตะเภามีนะ
น้ำไหลอยู่
มีปลา มีปลาเบ็ดอาจารย์
นะครับ ใส่ปลาเบ็ด อืมใส่เบ็ดได้นำ
ปลาพี่นิว
นี่พี่วิทย์แล้วก็เฮียวิทย์แล้วก็ใส่เบ็ดนำอ่าปลาเข็งครับปลาเข็ง
ปลาพี่นิว
มันขาดหรอก
เราเสียไปปล่อยโครงการของเราก็คือปล่อยปลาเลี้ยงปลาเข็งครับ ตอนนี้เราก็ได้สะสมไปเรื่อยๆมื้อนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากจากจิกกระดามนะครับ จากพงชำเบงนะครับวันนี้
ตอนนี้มาจิกดำรวดไรมาน้อง
เออนะครับ
จับขยอง
เสียงในฟิล์มนะครับนี่ผมมีการซับไทยนะครับนี่เพราะว่าผมบ่เข้าใจภาษาเขมรนะครับ
โอ้ยอมวานคลัง
พูดแล้วครับ
เพื่อนไงไง
ต้นฉบับ
อ่าอันนั้นก็มาแล้วต้นฉบับของแท้แล้วครับนั่นตอนนั้นครับ
ผู้นั้น
อ่า
ผู้นั้นลันใต้
อาจจะมีการขาสร้างนํเพราะว่าสุรินทร์เป็นถิ่นสร้างใหญ่นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องจัดการแหน่จักหน่อยหนึง
สายโตเลย
นะครับกับวิถีอีสานนะครับบ้านเฮาเป็นจังซี่ล่ะตำบักหุ่งเห็นบ่นะครับ ข้าวปุ้นอ่าข้าวปุ้นแบบภาษาลาวด้วยครับ ผมนี่เว้าลาวแต่ว่าแถวนี้เขาบอกเขมรผมก็เลย
นุ้ย
ภาษานี่เสียงในฟิล์มผมเลย
เนี่ย ผู้ใหญ่ก็บอกว่านมรุยแต่เด็กๆก็ว่านมนุย
นี่ครับ อ่าอันนี้ก็ผักบุ้งผักบุ้งเก็บจากหน้าโอ้ของกินจากทงไฮทงหน้า อันนี้ก็ ก้อยป้าของนาเลียนครับนี่ ก้อยป้าสูตรเกาหลีอืมเกาหลีตะกี้เราทำงานอยู่เกาหลีเราก็เลย จัดเลย เมนูอีสานบ้านเฮาแท้ๆครับ อืมโอเคเลยนะครับ ตำถาดครับตำถาดตำบักฮง วิถีชีวิตของผมก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับเสาร์อาทิตย์ก็
อันนี้ตำ อันนี้ตำถ้วยอาจารย์
ฮะ
นี่ตำถ้วย
วิถีชีวิตอีสานครับก็ลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้ครับกับพามาเบิงเบิงหลังหลังจากที่ช่วงนี้มันหนาฝนครับปลูกผักปลูกหยังบ่ได้มันก็เลยจำเป็นต้องมาเบิงแบบนี้กันนะครับ โอเคนะครับเนาะพามาเบิงบรรยากาศครับยามทงนะครับ
มันคงไม่นั่งหรอก
อยู่ทงอยู่ไฮอยู่หน้า นะครับเพื่อสิแบบให้หลายๆคนที่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยได้เบิ่งกันนะครับ นี่เป็นแบบนี้เห็นบ่ครับฟังด้านพุ่นก็มีกระท่อมน้อยๆยายแล้วกำลังกับกำลังเก็บป้าครับเอาไว้เฮ็ดป้าหน่อยเราทางนู้น นะครับม่วนๆครับอีสานบ้านเฮาครับผมก็มาเบิ่งบรรยากาศเขากำลังออกห่วงครับ เดี๋ยวจักหน่อยหลังจากที่กินข้าวแล้วก็สิไปใส่เหยื่อเบ็ดต่อนะครับ ใส่โตงน้ำใส่เบ็ดน้ำกะหลายๆอย่างครับ สนุกสนานกันไปชีวิตอีสานบ้านเฮา
ขยังกันไม่สัมปทานเลย
พี่วิทย์แล้วก็ แล้วก็หลุดพ้นจากคำว่าชีวิตโรงงานแหละครับนี่เฮียวิทย์ออกมาแล้ว ส่วนพงชำเบ้งก็บ่ทันได้หลุดพ้นครับตอนนี้กำลังกับอยู่ชีวิตกับกับครอบครัวอยู่ เขาเอิ้นว่าบ่ทันหลุดพ้นนะครับ ถ้าหลุดพ้นแล้วสิไปบวชนะครับ แต่ว่าเราบ่ทันได้บวชอยู่
อืมหมดแล้ว
หึ บวชแล้วบ่อ๋อแสดงว่าหลุดพ้นแล้วเนาะ อืม
แล้วแก แกยังจีกระดามอยู่
<laughs> โอ้ยนะครับ ก็ไปเบิ่งได้นะครับเอ่อพงชำเบงนะครับพงชำเบงเขาไปเบิ่งเด้อนะครับนักร้องของเฮาเด้อนี่ นักร้องค่าตัวเป็นแสนครับมื้อนี้มากินสมบักฮุงมากิน
แสนสาหัส
<laughs> อิหยังก็แสนสาหัส
แสนสาหัสเจ้าภาพหมดเบี้ยหมด
อ่า <laughs> นั่นแหละครับ
ไอ้ที่เขามาจ้างใช่ไหม
ทึ่งนักร้องทึ่ง อ่าหนุ่มโรงงานครับมื้อนี้มาพ้อกันอยู่หม่องนี้ สนุกสนานครับชีวิตอีสานบ้านเฮา สวัสดีสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับสอดป้าต่อครับเดี๋ยวสิใหม่ล่ะ
มิด